สวัสดีครับ มาอัปเดตราคาและรุ่นที่วางปัจจุบันล่าสุด Samsung กันว่ามีรุ่นไหน วางจำหน่ายบ้าง เริ่มกันที่รุ่นแรก Samsung Galaxy เอ ศูนย์ เจ็ด มีด้วยกัน สอง ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หกสิบสี่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ แอล ซี ดี เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง แปดร้อย แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้า กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Depth สอง ล้าน ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า มาในระบบ Android สิบห้า ชมดีไซน์ ชมสเปคเบื้องต้น อัปเดตราคาปัจจุบันให้รับชมกัน ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ สิบเจ็ด ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง ล้าน ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ สิบเจ็ด ห้า จี มีด้วยกัน สอง ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่าง แปดร้อย อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง ล้าน ชิปเซตเป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ Android สิบห้า ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบหก ห้า จี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน นี่ครับ ชมดีไซน์ ชมสเปคเบื้องต้น แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ มาในระบบ Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ สามสิบหก ห้า จี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่ สิบแปด จอเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่าง พันสองร้อย อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon หก Gen สาม Android สิบห้า แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide แปด ล้าน macro สอง ล้าน นี่ครับ ชมดีไซน์ด้านหน้าด้านหลัง ไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ห้าหก ห้าจี หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับอีกหนึ่งราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่าง พันสองร้อย อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ Android สิบห้า กล้องหน้าใส่มา สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide แปด ล้าน macro ห้า ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ หกจุดเก้า นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองพันหกร้อย แบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ชิปเซ็ตเป็น Exynos สองห้าศูนย์ศูนย์ Android สิบหก กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน ฝาพับจาก Samsung รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด ราคาเริ่มต้น หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด แปด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองพันหกร้อย ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite มาในระบบ Android สิบหก แบต สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน telephoto สิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน เดี๋ยวไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus หกจุดสอง นิ้ว ความสว่าง สองพัน หกร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto สิบ ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Plus สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กับอีกหนึ่งราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คิว เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่าง สองพันหกร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบต สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าร้อย แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ หกจุดเก้า นิ้ว ความสว่าง สองพันหกร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน Telephoto ห้าสิบ ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสว่าง หนึ่งพันเก้าร้อย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto แปด ล้าน ชิปเซ็ต Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ Android สิบสี่ แบตใส่มา สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ครับ ชมดีไซน์กัน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาเริ่มต้น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คิว เอช ดี Plus หกจุดแปด นิ้ว ความสว่าง สองพันหกร้อย อัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม Android สิบสี่ นี่ครับ ชมดีไซน์กัน กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน Periscope Telephoto ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto สิบ ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ รุ่นสุดท้ายของวันนี้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า เอฟ อี สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แบตใส่มา สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ชิปเซตเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ Android สิบหก กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto แปด ล้าน ใครสนใจ Samsung มี Samsung Finance บัตรประชาชนใบเดียวสามารถผ่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ